นี่แหละครับ สภาพหลุมที่ปลูกบัวหิมะคือนี่ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้ว สภาพหลุมก็เป็นรูปเจดีย์ เอาดินโปะหน้าหลุม ให้มันเป็นรูปเจดีย์ รอเวลามันเกิดใบแล้วโปะอีก ปลูกสองแถวครับ สองแถว เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเวลาเกิดใบ ให้มันเกิดใบ จั่งซี้ ดินคลุมเหง้าปากหลุมอีก เหง้าต้นนี่ สองแถว สามแถว สองแถวครึ่ง หดน้ำจนเปียกครับ หดน้ำซุมื้อ จนกว่ามันจะมีใบขึ้นมา สภาพบ้านทุ่งยามมื้อเช้า แดดอ่อนๆ ตอนนี้ยังเฮ็ดงานได้อยู่ครับ หลังจากนี้ไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเฮ็ดบ่ได้แล้ว แดดจัด เริ่มปลูกครับ กล้วยก็เริ่มงามแล้ว กล้าในนาก็งาม เขียว แต่ว่าน้ำบ่มี